โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft แต่ในวันนี้เราจะมาทำการเปิด Lucky Block ดาบพิฆาตอสูรนี่ครับผม อ่าถือว่าเป็นความท้าทายใหม่นะครับเนี่ยเพราะว่า Lucky Block ตัวนี้เนี่ยผมเป็นคนทำมันขึ้นมาเองนะครับนะแต่ในวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวแต่เรามากับคุณชิโนบินั่นเอง
เย้
เย้ <laughs> เย้ได้ปอบมากแต่ถ้าจะให้ผมกับคุณชิโนบิเนี่ยมาเปิด Lucky Block สู้กันเองก็ธรรมดาไปเพราะฉะนั้นเราจึงจะมาเปิด Lucky Block เพื่อปะทะกับน้องทันจิโร่ได้เลยครับผมนี่โอเคครับผมนะก็คือถามว่าทำไมต้องเป็นน้องทันจิโร่ใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็คือว่าอ่ะเราว่าเป็นการลองแล้วกันนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะได้จาก Lucky Block เนี่ยมันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับแต่ก็หวังว่าน้องเขาก็คงจะไม่โหดขนาดนั้นหรอกใช่ไหมเออใช่แหละนะครับผมได้ก็โอเคครับโดยเราจะทำการเปิด Lucky Block กันคนละหกสิบสี่บวกกับสิบหกก็เป็นแปดสิบกล่องครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับว่า Lucky Block แปดสิบกล่องนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราทั้งคู่สามารถเอาชนะกับน้องทันจิโร่ได้หรือไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคก็ผมนะตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดโอ้โหแปดสิบกล่องนี้ก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับนะก็คือคุณชิโนบิเขาจะไปเปิดทางฝั่งนู้นเออไปไปนู่นเลยคุณไปนู่นเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่านะมาที่กล่องแรกโอ้โหแต่ก่อนเปิดนี่เป็นไงโอ้โห lucky block โคตรสวยแม่จะอวยอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคมาเริ่มที่กล่องแรกเลย
นี่มันเสาอะไรวะ
อุ้ย
<chuckles> เสาอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย เสาอะไรวะเนี่ยโอ้โหเปิดมาดูมีแววว่าคุณน่าจะโชคร้ายแล้วนะครับผมนะโอเคมาเปิดที่กล่องแรกโอ้โห ดาบมาโคตรดีใจเลยนะครับผมนะโอเค
ได้ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว
เฮ้ยได้ดาบแล้วโอเคผมก็ได้ดาบแล้วน่าจะเป็นดาบไม้โอ้อันนี้สองเกลือครับนะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยปัญหาของคุณเออใช่ปัญหาของผมนี่แหละทำไมไม่ให้ดาบสักทีนะครับโอเคเปิดมาเอ้ยนี่ไง โอ้โห ดาบของน้องชิโนบุครับผมนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวครับผมนะโอเคมาไปกันต่อดีกว่าผมนะตอนนี้เราได้มาหนึ่งดาบแล้วนะครับนะแล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ยกระดาษอะไรวะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้มีค้างไปแป๊บหนึ่งด้วยนะ
เราเราถ้าเรามีเพชรเราสามารถเอาเพชรไปทำเพิ่ม lucky ได้ด้วย
จริงเหรอเนี่ยโอเคงั้นเราต้องได้บ้างแล้วนะครับผมนะมาเปิดต่อครับผมนะโอเคอันนี้โอ้โหไม่มีอะไรเลยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการเปิดแล้วมันไม่มีอะไรเลยนี่แหละครับผมนะโอ้โหเลวร้ายมากก็เถอะนะ นี่นั่นอะไรอ่ะโอ้โหน้องหมูป่าเรื่องมันเดียวกับแกะโอ้โหเหมือนกับแกะไร้ขนเลยโอเคมาเปิดตอนเร็วๆเปิดแล้วปุ๊บโอ้โหหนังสือเออดีดีดีเผื่อ enchant ได้เออมาเก็บมามาประมาณนี้อุ้ยแอปเปิลทองเออนี่แหละจะช่วยเราได้นะครับแอปเปิลธรรมดาโอเคก็ได้อยู่ได้อยู่เก็บไปต่อมาเฮ้ยนี่ไงโอ้โหชุดของน้องเซนิสึอ่าเอาวะมาแล้วนะขอเริ่มมาแล้วของ mod เริ่มมาแล้วโอเคอันนี้อ่าน้ำยาธรรมดานะครับเปิดมาโอ้โหกล่องหนังสือโอ้โหกล่องหนังสือนี่เหมือนจะให้เรา enchant ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเราต้องเปิดที่ enchant นะครับผมนะแต่ก็เฮ้ยอันนี้โอ้ดาบของน้องอูซุยเออนี่แหละเอาวะเริ่มมาเหมือนเริ่มมาแล้วก็เรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ยโอนิกิริเออโอเคอาหารแหละผมพูดถึงอาหารแล้วกินเลยนะ กินเลยแล้วกันนะครับผมนะก็โอเคเรียบร้อยครับผมนะสิบหกกล่องแรกก็ไม่ได้แย่นะครับนะเป็นไงบ้างคุณเปิดไปกี่บล็อกแล้ว
หลายบล็อกอยู่
โอเคเปิดไปแล้วบล็อกขอบคุณสำหรับคำตอบแล้วนะโอเคไปเปิดต่อดีกว่าอันนี้เอ้ยชุดของกิยูโอเคใส่ชุดของกิยูแล้วกันนะดูเท่ดี <laughs> ให้ดีนะครับผมนะโอเคแล้วก็อุ้ยได้ golden apple มาอีกโอเคใจเย็นครับผมนะเหลือเยอะแล้วก็อันนี้ อ๋อชุดของโอบาไนโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเออดีเฮ้ยทำไมเปิดได้แต่แอปเปิลวะคือจะสมพงษ์กับแอปเปิลเกินไปแล้วนะครับโอเคเปิดต่ออันนี้ก็เฮ้ยอยากได้ดาบของน้องโยริจิได้ไหมไอ้กล่องนี้เนี่ยสิ่งที่แรงสุดก็คือดาบของน้องโยริจินะครับเพราะว่าเป็นดาบที่แรงสุดแล้วนะอันนี้อ่าเป็นยูนิฟอร์มฟอร์มนี่มาครบแล้วนะนี่มาครบแล้วนะครับผมนะแล้วก็แต่กดเอกวางเลย <laughs> วางไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเปิดต่อเหลือเยอะเหลือเยอะใจเย็นอุ้ยนี่ไงโอ้โหเพชรมาแล้วเอาว่ะเพชรมาแล้วนะอ่าถ้ารู้สึกว่าใส่เพชรเข้าไปมันจะเป็นการเพิ่ม luck ใช่ไหมนี่มาได้แค่สามหกเหรออ๋อสูงสุดได้แค่สามหกนะครับผมนะโอเคสามหกก็สามหกเดี๋ยวเปิดดิเปิดปุ๊บ
โอ้ Wither Wither Wither
เอ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหนี่เธอโอ้โหแล้วนี่นี่คือ luck เกิดได้ดาบกินยามาโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วมันจะจัดการยังไงเนี่ย โอ้โหแล้วสักสูงเลยแย่ละแย่ละเดี๋ยวนะ โอ้ยแย่แล้วเอือ โอเคไปเรามาเปิดต่อดีกว่านะปล่อยทางไปกับครูก็จัดการไปนะครับแต่ก่อนที่มันจะระเบิดนะแล้วเรามีของแล้วค่อยไปเคลียร์แล้วกัน
มันคงบินหนีไปแล้วมันคงไม่มาทำอะไรแล้ว
โอ้โหจะอะไรขนาดนะ อ๋อใช้ emerald ก็ได้นี่หว่า
เอเมอรัลก็ได้
โอเคเปิดต่อโอ้โหนี่คือ luck เหรอเนี่ยทำไมเปิดแล้วมันเกลือจัง สามหกเปิดมาโป้งโอ้โหเค้กขอบคุณมากครับนะตอนนี้ของเต็มแล้วไปชิวๆเอาเค้กไปเลยโอเคมาเปิดต่อ อันนี้โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยของ mod เหรอจำไม่ได้แล้วคืออะไรวะ เฮ้ยนี่ผมเป็นคนรีวิวเองแท้ๆเนี่ยโอเคมานะมากันต่อก่อนที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเฮ้ย อันนี้โอ้โหได้หัวอินโนสเกะมา โอ้โหกลายเป็นหมูป่าเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะเออนี่มันต้องแบบนี้ดิเนี่ยของ mod ออกมาเยอะๆเลยนะขยะไม่ต้องเอามาเอาของ mod มาโอเคเฮ้ยได้ emerald block มาเดี๋ยวนะ emerald block มันเอามาใส่นี่ไหม ได้ด้วยโอ้โหแปดสิบ เอาวะ luck มาแปดสิบนะกล่องนี้ได้โปรดดาบยูจิมาโปรดปึ๊บ ไม่ใช่เนี่ย โอ้โหได้ขึ้นดนตรีมาเฉยเลยมันดูน่าเศร้าจังเลยนะครับโอเคเปิดต่ออันนี้ นะสปองครับผมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงระเบิดอีกอะ
เกลือแล้วตอนนี้เริ่มตอนนี้ผมเริ่มเกลือแล้ว
อ๋อเริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้วโอเคเฮ้ยผมยังเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคหุ้ยเอาไว้ได้ diamond อีกแล้วเออแต่แบบ ดาบมาทำไมเราได้ดาบมาแค่สองเล่มนะท่านผู้ชมเรายังไม่ได้ดาบดีๆเลยแย่แล้วเหลือสามสิบกล่องครับผมไม่ได้แล้วเราต้องเพิ่ม luck แล้วว่ะ
ดาบดาบมีอยู่สิบกว่าเล่ม
เนี่ยเยอะเกินว่ะโอเคเปิดเพิ่มมาเปิดกล่องเพิ่มมา อันนี้อะไรโอนิกิริอ่ะโอนิกิริเอามาหน่อยแล้วกันนะอันนี้กล่องนี้ใช่ไหม luck สิบสองโอ้โหลาวาเอ้ยเก็บไว้หน่อยแล้วกันโอเคเปิดต่อ เฮ้ย โอ้ไม่โอ้โห เกือบนะเกือบแล้วแหมแม่งเอ้ยโชคไม่ดีไม่ว่านะไม่เอาระเบิดมาให้อีกสุดยอดจริงเลยนะครับโอเคเปิดต่อ สามสิบกล่องโอ้โหได้ดาบอูซุยมาอีกอะเป็นไงมาเป็นแพ็คคู่กันเลยนะครับผมนะเปิด luck ได้ไหม โอ้เกลือมากท่านผู้ชมผมว่าไม่ได้ปะเกลือไปไปละขอดีๆหน่อยได้ไหม เออขอดีๆหน่อยได้ไหมดีๆหน่อยเถอะ ไม่มีผมว่าผมคราฟที่คราฟดีกว่าเออเป็นการแบบเพิ่ม luck นิดนึงนะครับนะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่า เรา <laughs> ต้องมาเพิ่มโชคอะไม่งั้นมันไม่ได้ท่านผู้ชม
นี่ตอนนี้ได้ดาบมาแปดเล่ม
แปดเล่มเลยอ่ะโอ้โหมันเยอะจังวะอะไรวะทั้งที่ผมเป็นคนทำเองแท้ๆมาเพิ่ม luck นี่เก้าหกนี่ luck เก้าสิบหกก็มาบอกเลยอ่าเก้าสิบหกก็บอกนะอ่ะเก้าหกก็เก้าหกมา ขอเถอะเก้าหก ปึ้ง อะไรเนี่ยซุปกระต่ายเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับนะซุปกระต่ายโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ทองทองมาทำไมไม่เอา ไม่เอาโอ้โหยาอายายายาก็ยังดีนะครับเนี่ยแล้วก็ได้อะไรเนี่ยได้ชุดกิยูมาแก้วะโอ้โหเอามาซ้ำทำไมวะโอเคแบบมี ender chest มานิดนึงอ่ามีกล่องโอเคเดี๋ยวกล่องก็เอามาเก็บของกันไหมโอเค เปิดต่อโอ้บันไดไม่รู้สึกว่าจะได้ของซ้ำวะ เดี๋ยวนะโอ้โหแอปเปิลทองโอเคโอ้โหแอปเปิลทองนี่มีเป็นกองละ เฮ้ย ไม่นะโอ้โหแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยมันมี lucky block ด้วยโอเคขอ lucky block มาขอ lucky block ธรรมดาแล้วกันนะเพิ่มเปิด lucky block ธรรมดานี่อ่ะอาจจะดวงดีกว่าก็ได้นะครับนะโอเค อืมไม่ต่างกันโอเคครับนะสิบสองกล่องสุดท้ายของผมแล้วนะครับผมนะมาโอเคเฮ้ย ปืนเหรอเออเออก็ยังดีว่าเดี๋ยวนะเอาเอาเปิดเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
เฮ้ยโอ้โหไปเร็วจังโอเคไม่ได้นะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดกล่องสุดท้ายมาเปิดมาโป้งกล่องแรกโอ้โหเค้กเกลือจริงๆนะครับนะโอเคสิบกล่องสุดท้ายเปิดมา กล่องแรกไม่มีอะไรครับผมนะโอเคกล่องที่สอง โอ้โหเกลือกล่องที่สามเฮ้ยได้อาหารนิดนึงเออก็ยังดีวะแล้วก็ยังมีอาหารกินนะครับนะเอาเอามาสเต็กมาเจ็ดกล่องสุดท้ายปึ๊บ เฮ้ย ดาบของใครเนี่ยคานาโอเออก็ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะ โอเคต่อมาเกลือ ว่า เบคอนเอามาทำไมอู้แล้ว Wither เอาปืนยิง Wither ได้ไหมเนี่ยนะนะแกมังอ่านเนี่ยเกลือจังเลยเกลือเอ้ยโอ้เฮ้ยยิงได้ว่ะฆ่ามัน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 ทำไมเอ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะเออ ไปให้คุณชินวิเขาจัดการแล้วกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่สามกล่องสุดท้ายอ่ะโอ้แย่แล้วผู้ชมสามกล่องสุดท้ายของเราไม่ได้แล้วต้องเพิ่มโชคนิดนึงนะครับผมนะโชคหกสิบสี่อ่ะหกสิบสี่ก็หกสิบสี่วะจัดมาให้หมดเลยหกสิบสี่ใช้ได้นี่โอเคนะสามกล่องสุดท้ายหกสี่หกแปดแล้วก็หกสิบสี่ครับผมมาเลยไปที่กล่องแรกหนึ่ง สองอ้าวโอเคผมนะมาที่กล่องแรกหนึ่งสองสาม โอ้ชุดโอเปร่าอีกแล้วเอามาทำไมแย่แล้วผมนะตอนนี้เหลือสองกล่องอ่ะกล่องที่สองหนึ่งสองสาม โอ้โหซุปแลบบิดเอามาทำไมวะแล้วก็กล่องสุดท้ายอ่ะกล่องสุดท้ายจริงละหนึ่งสองสาม โอ้ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะก็โอเคครับนะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเปิด Lucky Block แปดสิบ กล่องนะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับแล้วผมได้อะไรมาบ้างไม่กี่อย่างนะที่มันดีๆที่มันใช้การได้นะฮะซึ่งว่าดาบเนี่ยได้ดาบมาสี่เล่มนะครับเอ้ยได้ดาบมาห้าเล่มนะครับแต่ว่ามันมีซ้ำด้วย <laughs> ไม่รู้ว่านับไหมนะครับนะแล้วอ่าแล้วคุณชิโนบิเขาได้อะไรดีๆมาบ้างฮะ
ใส่ผมได้ดาบมาแปดแล้วก็ที่เหลือใส่ไว้ในกล่องหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแปดเล่มเลยเหรอโหยังเยอะเออไม่เป็นไรก็ผมนะก็โอเคนะของก็มีเท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวขอดูของฝั่งของคุณชิโนบิหน่อย
ได้ดาบ
โอ้โห
ผมใส่ดาบไว้ให้ดู
อะไรวะเนี่ยมันเยอะจังโอ้ my god นี่แม่งเรานี่อับโชคจริงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอ้ยอย่างน้อยแล้วก็มี golden apple ไงโอ้โหมีเป็นกองเลย โอเคครับผมนะมาผมว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่เราจะทำการปะทะกับน้องทันจิโร่นะครับแต่ก็หวังว่าน้องทันจิโร่คงจะไม่ได้โหดเกินไปใช่ไหมใช่แหละนะครับโอเคมาขอขอสอบถามนะครับคุณคุณคุณพร้อมยังครับคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ตีโอเคก็ได้โอ้โหเปิดก่อนก็ได้เอาตอนนี้ทันจิโร่ตีมาแล้วนะโอ้โหมาอุ้ยทำไมต้องพุ่งผมล่ะไอ้แย่แล้วทันจิโร่ใจเย็นทันจิโร่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้ชิดอุ้ยอุ้ยแรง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 น้องดบอุ้ยใจเย็นเฮ้ยคุณทันจิโร่มันแรงคุณจัดการมาหน่อยจัดการมาหน่อยโอ้ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่มันพุ่งปาวลีมาโอ้โหโอ้โหไปไปลูกปาวลีน่ากลัวมากเลยตอนนี้อันนี้ผมต้องจุกแป๊บนึงนิดนึงโอเคครับตอนนี้คุณฟีฟ่าเขาถ่วงเวลาให้นิดนึงอุ้ยเหือไม่ได้โอ้ยมันโหดจังอ่ะเฮ้ย ทันจิโร่มานี่ก่อนแกจะไปไหนแกไม่มีสิทธิ์จะมาหนีฉันไปอย่างนี้หรอกนะโอเคเราสงสัยต้องใช้ของโกโจละจับโกโจดีเจ็บตีโอเคเจ็บตีเอาโอ้โหคุณก็ตายอีกโอเคตอนนี้อุ้ยทันจิโร่แย่แล้วทันจิโร่ทันจิโร่เอาคันในอกก็ได้ปะอย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะดูด้วยนี่นี่ดาบใครฮัลโหลนี่ดาบใครนี่ดาบใครนี่ยิงยิงเออยิงเหือไม่ได้โหดจังวะ
ทันจิโร่เก่งยัง
โอเคตอนนี้ทันจิโร่เหลืออยู่เลือดก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะจริงนิดเดียวนิดเดียวปะวะไม่นะทำไมเลือดเลือดมันเหลือเยอะจังวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เหลือเยอะเลย
เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์ไม่เข้าหรอวะโอเคเดี๋ยวนะ งั้นดาบของทันจิโร่ เอ้า ตายเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยเอ้าบทจะตายก็ตายง่ายๆเลยนะครับคุณนะโอ้โหคุณนี่ แม่สุดยอดจริงๆเลยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องทันจิโร่ของเราก็นะครับนะก็ตายแล้วแต่ว่าก่อนน้องทันจิโร่จะตายก็แหมเราตายไป <laughs> ตายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะครับนะโอ้โหคือมันเกลือนะผู้ชมคือมันเกลือคือมันอยู่ที่ดวงคนจริงนะก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับนะว่าของใน mod ดาบพิฆาตอสูรนี่คือแบบมันมีเยอะมากจริงๆนะแต่ว่าดูดิได้มาแค่นี้เองนะครับนะโอ้โหแม่ดาบกิยงกิยูสักเล่มก็ไม่ให้นะครับนะโอ้โหแม่งจะโหดร้ายไปไหนก็ไม่รู้โอเคก็ได้เอาเป็นว่าศึกของทันจิโร่จบไปแล้วแต่ว่าศึกของเรายังไม่จบครับผมนะเอาว่าสุดท้ายก่อนที่จะจากกันเนี่ยเดี๋ยวผมลองมาปะทะกับคุณชิโนบินะ เออมา
ได้เลย
เรามาดูดีกว่าครับเราดูซิว่าระหว่างผมกับคุณชิโนบิเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกระดิ่งด้วยนะอ่าโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลา เรามาดูกันดีกว่าผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคเปิดก่อนเลยนะตอนนี้ผมเปิดเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบโอเคมาโอ้โหโอเคผมพุ่งมาพุ่งมาโอ้โหพุ่งไกลไปไหมพี่พุ่งไปผมพุ่งด้วยโอเคตอนนี้นี่นี่อู้อู้อู้มามา มาดีมาดีมาดีมามา
อะไรวะ เอฟเฟกต์บองบังเอฟเฟกต์บัง
มาดิเอฟเฟกต์บักเอฟเฟกต์อู้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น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 ถอยไปเออโอเคโอ้โหแต่วันนี้เอาวะทีนี้ผมเฮ้ยเดี๋ยวว่าปืนเราได้เอาปืนมาเฮ้ยปืนไงปืนมันโกงไงปืนมันโกงไงโอเคแต่วันนี้ยังไงเอาหายไปไหนแล้วแม่ตีเฮ้ยนี่ตีจะไปไหนจะจะไปไหนจะไปไหนอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่โอ้โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นบอกใจเย็นใจเย็นก่อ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 นฮะมาดิแหมมีโดบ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 นี่จะไปไหนนี่ยิงไปก่อนเลยนี่โห ปืนโคตรโกงนี่ไปไหนอู้เอฟเฟกต์เดี๋ยวเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตรนะผมนะนี่นี่โอเคนี่เออโอเคโอเคโอเคใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้ผมก็ได้ นี่นี่เออ
โอ้โห
เป็นไงล่ะโอ้โหแอบแอบโกงนิดนึงนะไอ้ปืนโกงจริงไว้เอออย่างน้อยก็ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะยังได้ปืนมานะครับผมนะก็เมื่อกี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมถึงแบบว่าเราไม่สามารถใช้กระบวนท่าตีกันได้นะเพราะว่าก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทางพัฒนา mod เนี่ยเขาเขาแบบว่ายังไม่สามารถทำให้กระบวนท่าเนี่ยมันตีกันได้ไงโอ้แอบเสียดายนิดนึงนะครับแต่ไม่งั้นเนี่ยเราคงจะได้แบบว่าเห็นกระบวนท่าฟาดฟันกันแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะถือว่าถือว่าวันนี้เนี่ยผมก็ชนะไปนะครับนะ <laughs> ก็ก็มาดิครับเออก็ก็มาดิครับดาบเดียวแล้วไงอ่ะเจอปืนเข้าไปก็นิ่งหมดนะครับผมนะก็โอเคสวัสดีผม koontang gamerz กับคุณชิโนบุเอ้ย <laughs> คุณชิโนบิก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า
บายบายครับ
bye